สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจ ทนายนิทัศน์ดังนี้ครับ ประกาศราชกิจจา อนุญาตให้ประชาชนเอกชนปลูกตัดไม้หวงห้ามในที่ดินกรรมสิทธิ์และครอบครองได้ดันที่ดิน 96 ล้านไร่ใช้ประโยชน์มากขึ้น เมื่อ 16 เมษายน 2562 มีประกาศราชกิจจายกเลิกไม้หวงห้ามตามมาตรา 7 แห่งพรบป่าไม้ 2484 ทั้งหมด 11 มาตรา โดยสาระอยู่ที่มาตรา 7 มาตรา 7 ไม้ทุกชนิดที่ขึ้นในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน ไม่เป็นไม้หวงห้าม นายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมป่าไม้เปิดเผยว่าขณะนี้รัฐบาลได้ปรับแก้พรบป่าไม้ปีพุทธศักราช 2484 ที่ใช้มา 78 ปี โดยยกเลิกมาตรา 7 ที่ได้กำหนดเกี่ยวกับไม้หวงห้ามที่อยู่ในที่ดินที่ไม่ใช่ป่าก่อให้เกิดปัญหาหรืออุปสรรคต่อการ ทำไม้ในที่ดินของประชาชน การแก้กฎหมายกำหนดให้ ตัดไม้ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ในที่ดินกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองเช่นโฉนด นส3ก ใบจองสค1เป็นต้นการแก้กฎหมายนี้ไม้ทุกชนิดที่ขึ้นในที่ดินมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน ไม่เป็นไม้หวงห้าม ผลการแก้กฎหมายทำให้ประชาชนมีรายได้มั่นคงจากการปลูกป่าเศรษฐกิจ ทำให้ประชาชนปลูกไม้มีค่าในที่ดินของตนเองได้ที่สำคัญผลของการแก้กฎหมายจะทำให้ผู้ที่โดนคดีตัดไม้ในที่ดินตัวเองหลายสิบราย ต้องพ้นโทษถือว่าไม่มีความผิดต้องปล่อยตัวออกมาเพราะกฎหมายเป็นคุณกับผู้ต้องหานายจุมพจน์ชอบธรรมผอ.ฝ่ายกฎหมายกรมป่าไม้กล่าวว่าที่ดินที่อยู่ในมือนายทุน 70% หรือประมาณ 96 ล้านไร่ และไม่ได้ใช้ประโยชน์จะทำให้เอกชนมาปลูกต้นไม้มากขึ้นเพราะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ต้องเสียภาษีในอัตรา 0.3 ถึง 0.7% ต่อปี ซึ่งมีผลบังคับเมื่อ 1 เมษายน 2563 วงเล็บรายละเอียดที่ย่อมานี้คัดมาจากบทความใน Google ถ้าต้องการรายละเอียดฉบับเต็มสามารถค้นหาใน Google ได้ ประกาศราชกิจจาปลดล็อกไม้หวงห้ามแล้ว ปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์ ตัดขายได้ นิรโทษคดีเก่าๆ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ผู้ย่อบทความ พุธที่ 23 มิถุนายน 2564 ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุดบทความจากคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความไว้ดังนี้ครับ ความคิดที่สวนทางกันของผู้คนในสังคมไม่ว่าจะเกิดขึ้นทั้งในอดีตหรือปัจจุบันล้วนมีที่มาจากกลุ่มคนเพียงสองกลุ่มโดยกลุ่มแรกที่จะกล่าวถึงในเบื้องต้นก็คือ กลุ่มคนที่สนับสนุนบุคคลหรือองค์กรที่พวกเขาชื่นชอบ และคนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มคนที่ตั้งป้อมรังเกียจบุคคลหรือองค์กรของฝ่ายตรงข้าม คำจำกัดความของปัญหาที่ได้กล่าวถึงนี้อาจจะมีคนบางคนพูดแย้งขึ้นมาว่า เมื่อบุคคลหรือองค์กรได้กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็ต้องมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยลุกขึ้นมาคัดค้านถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติและเป็นสิทธิโดยชอบธรรม เป็นการถ่วงดุลเพื่อมิให้อีกฝ่ายดำเนินการโดยมิชอบไม่เห็นว่า มันจะกลายเป็นปัญหาเหมือนหัวเรื่องที่ผมได้พูดเกริ่นขึ้นมาเลย อันที่จริงเขาผู้นี้ก็หยิบยกเหตุผลได้น่าฟังแต่ก็อาจจะเหมือนมองโลกอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ไปสักนิด เพราะเขาอาจจะตีความหมายไปในแง่มุมเดียวว่าผู้ที่ถูกกลุ่มคนอีกฝ่ายรวมตัวกันต่อต้านนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ประพฤติชั่วและกระทำความผิดเสมอไป จึงขอหยิบยกประโยคอมตะที่กล่าวเอาไว้ว่า ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนเพราะ มันจะมีความเป็นไปได้ ในแง่มุมที่ว่าเขาผู้นั้นอาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามระดม ผู้คนมาต่อต้านโดยที่เขามิได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาเลยก็ได้ สำหรับเหตุผลที่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดถึงนี้ไม่ใช่เหตุผลที่นำมากล่าวอ้างอย่างเลื่อนลอย เนื่องจากเคยมีผู้ประสบชะตากรรมเช่นเดียวกันมาแล้วในอดีต คนดีมากมายต้องเสียผู้เสียคน เพราะการถูกปราบปราม หลายคนถึงกับคิดสั้นฆ่าตัวตาย เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง ผู้คนจำนวนมากมายเหล่านี้มิใช่หรือที่ต้องตกเป็นเหยื่ออันโอชะ ของการถ่วงดุลที่ไร้ขอบเขตในโลกโซเชียล เช่นเดียวกับกรณีของลุงพล เมื่อเรื่องที่ถูกกล่าวหาเริ่มเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวก็ต้องอดใจรอ และ ต้องปล่อยให้เป็นไปตามดุลยพินิจของศาล ไม่ใช่ยังปล่อยให้มีการปลุกระดมเพื่อสร้างความเกลียดชัง อยู่อย่างนี้ จนถึงขั้นมีกลุ่มคนที่ถูกปั่นหัว จนแทบจะกลายเป็นซอมบี้ ได้บรรจงมอบตำแหน่งคนชั่วช้าที่สุดในรอบศตวรรษให้กับลุงพลไปเลยก็มี จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับอัจฉริยะและทนายตั้มดังนี้ครับ จบไปแล้วสำหรับผู้เฒ่าเล่าเรื่อง คู่หูดูโอที่หลายคนบ่นอุบว่าตาช่างผู้เฒ่าไม่เที่ยงตรง เอนไปทางหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด อีชั้นฟันธงค่ะว่าผู้เฒ่าเอนจริงๆ แต่อีชั้นเห็นเอนไปคนละทางกับมวลมหาสมาชิก ที่หวังจะให้ผู้เฒ่ากระซวกมีด กว้านท้อง แล้วกระชากไส้ ทุกขดของไอ้เถยออกมาให้แรงถึง แต่ฟังเหมือนจะมีแต่เรื่องดีๆออกมาจะชม เถยเสียด้วยซ้ำ อีชั้นจะชี้ให้เห็น เช่น อีชั้นเห็น และได้รับจากเรื่องเล่าของผู้เฒ่าครั้งนี้นะคะ จริงอยู่ที่ศึกคู่หูดูโอที่ผู้เฒ่าเล่าฟังดูจืดๆ ไม่มันหยด ติ๋งติ๋งอย่างที่คาดไว้ แค่ปูพื้นเล่า ความเป็นมา ชดเชยสองฝั่งไปในที ตรงจุดนี้ทำให้อีชั้นเข้าใจเลยว่าแก่นของเรื่องเล่าไม่ได้อยู่ที่นี่ ผู้เฒ่าจึงไม่จำเป็นต้องเปลืองตัวเปลืองแรงไปกระซวกตรงนี้ เพราะต่างฝ่ายต่างมีแผลเปิด แต่จุดหรือคนที่ผู้เฒ่าจะกระซวกจริงๆ ไม่น่าจะใช่ ผีเห็นผีทั้งสองที่ศึกกันดูเดือด แต่ น่าจะเป็นหมอผีที่ยืนอยู่ข้างผีทะแนะ เลยทำให้ฝั่งผีทนายต้องเจอศึกหนัก หลายคดีเจอติดเทอร์โบ เพราะดันไปช่วยชัยพล กระดูกที่หมอผีนายตำรวจใหญ่ เพิ่งล้วงออกมาจากคอได้ หลังจากกลืนกระดูกติดขวางคอหอยมา1 ปีเต็มๆ การที่ผีทนายจูงกระดูกเข้าไปมอบตัวถึงในถ้ำสตช.
แถมยังพาไปพงป่าของเหล่านักการเมือง เขี้ยวงง ทำให้ต้องหาทางเร่งกำจัด สอยผีทนาย เร่งหายันมาแปะไว้ ห้ามไม่ให้ขยับแบบสไตล์ผีจีน ถ่วงให้มันหนัก ถ้าเป็นแบบผีไทยก็เรียกลงหม้อ ถ่วงน้ำด้วยคดีตรึมๆ คีย์เวิร์ดของเรื่องเล่าครั้งนี้จึงอยู่ที่ ตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวลากถ่วงทนายตั้ม ลากไปมาก ถ่วงไปมากๆ มันก็เหน็ดเหนื่อย ถ้าผลคดีไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราตรงนั้น มันจะเหมือนลูกอุกกาบาตหลามาใส่ตัวเรา นอกเสียจากว่าทนายตั้มจะเป็นคนสันดานไม่ค่อยดี เหมือนกับผม ก็คือ ตายเป็นตาย เจ๊งเป็นเจ๊งไม่กลัว เป็นไงเป็นกัน ผีเห็นผี เพียงแต่อัจฉริยะเป็นผีที่มีหมอผี ที่เป็นตำรวจใหญ่ยืนอยู่ข้างๆ ตกลงผู้เฒ่ายังคงเขย่าเสาธงสตช.อย่างต่อเนื่องและแยบยล ชี้ให้เห็นอคติที่ถูกใช้ในคดีบ้านกกอกและทุกคดีของทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการกล่าวเช่นนี้ นอกเสียจากว่าทนายตั้มจะเป็นคนสันดานไม่ค่อยดี เหมือนกับผมก็คือตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งไม่กลัว เป็นไงเป็นกัน ในแบบของผู้เฒ่า มันคือคำชมเชยในความกล้าหาญของทนายตั้ม